สวัสดีครับ วันนี้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี สปายช็อป ดอท เน็ต จะมาแนะนำวิธีการใช้ IP Camera Power Bank ตัวนี้นะครับ ภายในแพ็กเกจนะครับ ก็จะมีตัวกล้องครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นส่วนของ IP Camera ครับ ฝั่งนี้เป็นส่วนของ Power Bank ครับ ตัว Power Bank สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี ไว้ Transfer Data แล้วก็ชาร์จ Power Bank ครับ ซี ดี ครับ คู่มือครับ แล้วก็แผ่นสติกเกอร์นะครับ หลังจากใส่ Memory ไปแล้วครับ ตัวแผ่นสติกเกอร์ก็เอาไว้แปะครับ แปะเข้าไปก็จะเนียนมากครับ มองไม่ไม่ออกแน่นอนว่าเป็นกล้องครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นครับ เริ่มจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับ ชื่อว่า iMiniCam นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ มาลงที่เครื่องก่อน หลังนั้นหลังจากนั้นนะครับ เปิดตัว IP Camera ขึ้นมา เปิดฝั่งนี้นะครับ รอสักครู่ครับ เอออ่ารอจนไฟแดงกระพริบนี่นะครับ ก็จะมีชื่อสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นมาครับ ชื่อจะประมาณประมาณนี้ครับ แล้วก็กดต่อเข้าไปเลยครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราโหลดลงมาเมื่อกี้ปึ๊บครับ เข้าไปในแอปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่กดบวกครับ เลือก Add New Online Camera ครับ ก็จะมีกล้องโผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าถ้ายังไม่ขึ้นมาก็ให้กดกลับมาแล้วก็กดเข้ามาสัก สองสาม ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดไปที่ New Camera ครับ ทีนี้กล้องก็จะขึ้นมาแล้วครับ ก็กดดูได้เลยครับ กด skip ไปครับ อ่า เนี่ยครับ ความคมชัดสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ หลังจากนี้ครับเราจะเซต ให้กล้องต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ โดยการเข้าไปที่ ที่รูปตรงนี้นะครับ แล้วก็ Device Setting แล้วก็ Wi-Fi Config ครับ แล้วก็ เลือกสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านครับ ใส่รหัสครับ ใส่รหัสนะครับ อ่าหลังจากใส่รหัสเสร็จแล้วกดโอเคครับ หลังจากนั้นกล้องจะรีบูตนะครับ ก็ต้องรอสักครู่นะครับ คือสัญญาณ Wi-Fi จะหายไปแล้วครับตอนนี้ จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ นะออนไลน์แล้วครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปดูเพื่อเพื่อดูภาพออนไลน์จากที่ไหนก็ได้ครับ อ่าเนี่ยครับ ส่วนรายละเอียดการใช้งานนะครับ สามารถลองเล่นได้ที่ ตรงนี้นะครับ ก็ลองเล่นลองใช้งานดูครับ